สวัสดีแฟนบอล Manchester United ทุกท่านนะครับสำหรับคลิปนี้เราก็มาสรุปประเด็นเกี่ยวกับเรื่องราวของสโมสร Manchester United ที่น่าสนใจเพิ่มเติมจากคลิปเมื่อเช้านะครับประจำวันที่ ยี่สิบสี่ นะครับก็มาพูดถึงเกี่ยวกับประเด็นเรื่องแรกนะครับก็คือเรื่องของเมสันเมาท์นะครับรายงานเพิ่มเติมจากช่วงเช้ามืดแล้วกันนะครับจริงๆเนี่ยผมก็ต้องบอกก่อนแล้วกันก่อนที่จะไปเข้าถึงข้อมูลนะครับขอชี้แจงไปด้วยในตัวนะฮะคือตอนแรกเนี่ยนะครับผมก็นอนประมาณตีห้านิดๆนะครับคิดว่าก็คงไม่มีข่าวขยับแล้วนะฮะแต่ว่าพอตื่นมาในช่วงสายๆของวันนี้มาเช็คข่าวย้อนหลังในช่วงเช้ามืดผลปรากฏว่ามันมีความเคลื่อนไหวของดิวเมสันเมาท์นะครับหรือข้อเสนอที่แมนยูยื่นให้ chelsea รอบที่สามนะครับก็คือโดนบอกปัดเป็นครั้งที่สามแล้วนะฮะสำหรับข้อเสนอดังกล่าวนะครับและอีกเรื่องหนึ่งที่จะมีการชี้แจงนะครับก็คือเรื่องของเวลาที่จะมีการปรับเรื่องของการลงคลิปนะฮะก็อย่างที่บอกกันไปนะครับผมเนี่ยก็คงที่จะทนนอนเช้าเช้ามืดทุกวันก็คงไม่ได้ละนะครับตีสี่ตีห้าทุกวันเนี่ยเพราะว่าทำมาหลายปีแล้วนะฮะแล้วก็สิ่งที่เป็นผลตามมาก็คือสุขภาพนะครับที่มันแย่ลงไปทุกวันนะครับแล้วก็มีปัญหาเรื่องเสียงด้วยนะฮะส่วนหนึ่งอันนี้เป็นมานานละนะครับรวมไปถึงสุขภาพทางด้านอื่นๆไปเข้าหาหมอมากขึ้นละนะฮะในช่วงหลังทั้งที่อายุก็ยังไม่มากนะต้องบอกกันก่อนนะครับก็เรื่องนี้หวังว่าแฟนบอลของช่องจะเข้าใจนะฮะเพราะว่าปกติผมไม่ค่อยออกมาชี้แจงสักเท่าไหร่นานๆทีจะออกมาคอมเมนต์หรือว่าออกมาพูดถึงเกี่ยวกับกรณีดังกล่าวนี้นะครับก็หลังจากนี้อาจจะมีการปรับเวลามาอัพคลิปช่วงเที่ยงเที่ยงบ่ายๆนะครับแล้วก็จะเป็นการอัพแบบหลายๆช่องทางแล้วกันใน Facebook Fanpage ด้วยนะครับที่ตอนนี้มีการอัปเดตเพิ่มขึ้นละถี่ขึ้นนะครับแล้วก็ทางฝั่งของอีกช่องหนึ่งจะเป็นการสรุปข่าวจริงๆนะครับก็คือแบบจะไม่ใช่แบบวิเคราะห์จริงๆนะครับจะเป็นแบบในเชิงสรุปข่าวจริงๆเลยเป็นข่าวทางด้านตลาดซื้อขายนักเตะล้วนๆของทุกทีมนะครับรวมไปถึงแมนยูด้วยนั่นแหละนะฮะส่วนช่องนี้ก็จะมาแบบจัดเต็มนะครับใส่ข้อมูลที่ผมเนี่ยมีการหามาได้ก็จะใส่แบบเต็มที่ในคลิปนี้นะฮะสิบห้านาทียี่สิบนาทีก็ว่ากันไปนะครับก็แล้วแต่ทุกคนจะเลือกฟังแล้วก็หวังว่าทุกคนจะเข้าใจเกี่ยวกับแนวทางที่อาจจะเปลี่ยนไปในช่วงหลังจากเนี้ยจะมีการอัพที่เปลี่ยนเวลากันไปแต่ถ้าเกิดบางช่วงบางวันเนี่ยผมพร้อมเกี่ยวกับเรื่องของสภาพร่างกายเนี่ยผมก็จะมาอัพช่วงเช้าในบางวันบ้างนะครับก็จะพยายามชี้แจงในช่วงนี้ไปก่อนนะครับหวังว่าทุกคนจะไม่เบื่อนะในคำชี้แจงนี้นะฮะเพื่อแบบอยากให้ทุกคนเนี่ยได้รับทราบแบบทั่วถึงกันด้วยนะครับโอเคก็ฝากกันด้วยนะครับในเรื่องของช่องทางแล้วก็เรื่องของคำอธิบายหวังว่าทุกคนจะเข้าใจจริงๆนะฮะในเรื่องนี้เพราะว่าไม่ไหวจริงๆนะครับขออภัยกันด้วยนะครับล่วงหน้ากันก่อนนะโอเคมาเข้าเรื่องกันดีกว่านะครับข่าวมันเปลี่ยนแปลงแบบรวดเร็วมากนะครับเมื่อวานนี้นะฮะมันมีทั้งแมนยูได้ลุ้นแล้วก็ต่อมาในไม่กี่ชั่วโมงต่อมาเนี่ยมันก็เป็นสถานการณ์ที่วนกลับมาที่เดิมของทางแมนยูนะครับก็คือข้อเสนอที่แมนยูยื่นกันเข้าไปรอบที่สามเนี่ยโดนบอกปัดนะครับแล้วก็ ทางเดวิดออนสตีนนะฮะรวมไปถึงนักข่าวดังๆหลายคนเนี่ยก็มีการบอกว่า chelsea เนี่ยต้องการประมาณข้อเสนออยู่ที่ ห้าสิบแปด ล้านปอนด์นะครับบวกกับโบนัสอีก เจ็ด ล้านปอนด์เพื่อปิดดีลนี้นะฮะหรือว่าทำให้ดีลเนี่ยสำเร็จนะครับ chelsea อยากให้แมนยูเนี่ยเข้ามาเจรจาอีกรอบหนึ่งนะครับเป็นการส่วนตัวก็ได้เพื่อทำให้ทุกฝ่ายเนี่ยมันลงตัวที่สุดนะครับทั้ง chelsea ก็ได้ขายนะฮะในราคาเม็ดเงินที่ทางสโมสรต้องการแมนยูได้นักเตะเมสันเมาท์ได้ย้ายตามที่ทางนักเตะต้องการโรมาโน่ให้ข้อมูลเพิ่มเติมนะครับว่าเมสันเมาท์ยังคงมุ่งมั่นที่จะย้ายไปร่วมทีมแมนยูแล้วก็ไม่ต้องการเซ็นสัญญาฉบับใหม่กับทาง chelsea อีกด้วยนะครับแล้วก็เพิ่มเติมอีกนะครับก็คือเมสันเมาท์เนี่ยพร้อมที่จะต่อสู้เพื่อให้ดีลดังกล่าวเนี่ยมันเกิดขึ้นก็คือการย้ายไปแมนยูเนี่ยมันเกิดขึ้นนะครับและถ้าเกิดซัมเมอร์นี้ไม่สามารถย้ายได้ซัมเมอร์ปีหน้าเขาก็พร้อมย้ายแบบฟรีเอเย่นนะครับโดยที่ไม่ต่อสัญญานั่นเองนะครับเมสันเมาท์ไม่ต้องการให้ดีลในช่วงซัมเมอร์เนี้ยพังลงไปนะครับอยากให้แมนยูสู้ต่ออยากให้ chelsea รับข้อเสนอก็ว่ากันตามแต่นะครับนี่คือข้อมูลที่มีการเคลื่อนไหวในช่วงเช้ามืดหรือว่าหลังจากที่ผมเนี่ยนอนไปแป๊บเดียวเท่านั้นเองนะครับมันมีการเคลื่อนไหวทันทีผมนอนประมาณตีห้านิดๆนะฮะตั้งเวลาอัพคลิปประมาณตีห้าครึ่งซึ่งก็เผื่อกันเอาไว้นิดหนึ่งนะฮะสุดท้ายมีการเปลี่ยนแปลงแค่ไม่กี่นาทีเท่านั้นเองนะครับก็ช่วงนี้ข่าวมันรันข้างไวบางทีอาจจะเป็นสิบนาทีก็มีข่าวออกมาแล้วนะฮะมันไม่ใช่เรื่องแปลกหรอกเพราะว่าเป็นช่วงของตลาดซื้อขายนักเตะด้วยนะครับก็ต้องรอดูบทสรุปของแมนยูนะครับว่าแมนยูจะมีการบิดรอบที่สี่หรือเปล่านะครับตอนนี้เท่าที่ผมเช็คข่าวในโซเชียลหรือว่าในจากหลายๆแหล่งเนี่ยก็คือมันยังเงียบอยู่นะครับน่าจะมีความเคลื่อนไหวเพิ่มขึ้นในช่วงเย็นๆวันที่ยี่สิบสี่หรือว่าช่วงค่ำๆเป็นต้นไปนะครับช่วงเที่ยงๆเนี่ยก็ยังไม่มีอะไรมากไปกว่านี้นะครับส่วนใหญ่ก็เป็นการที่แมนยูโดนบอกปัดอยู่นะครับเดี๋ยวจะมีการอัปเดตเพิ่มเติมแล้วกันอาจจะเป็นในช่วงค่ำของวันนี้ก็ได้นะครับถ้าเกิดมี breaking ออกมาเนาะนะครับข้อมูลเพิ่มเติมจากนักข่าวของ Sky Sports นะครับก็นักข่าวอย่างเจมส์สวันด้าเนี่ยนะฮะก็มีการคอมเมนต์นะครับว่าถ้าเกิดเราพูดคุยกันเมื่อปีที่ผ่านมาเนี่ยแน่นอนครับว่าเมสันเมาท์เนี่ยอาจจะให้คำตอบประมาณว่าเขาเนี่ยต้องการอยู่กับทาง chelsea ต่อไปนะครับในช่วงชีวิตการค้าแข้งที่เหลือนะครับแต่สุดท้ายเนี่ยการพูดคุยสัญญากับทาง chelsea เนี่ยผลที่ออกมาก็คือทางฝั่งของเมสันเมาท์เนี่ยไม่โอเคแล้วก็ทางทีมงานของเมสันเมาท์เนี่ยก็ไม่โอเคเช่นเดียวกันนะครับซึ่งทางเมสันเมาท์เนี่ยต้องการค่าจ้างในระดับที่ใกล้เคียงกับผู้เล่นที่ได้รับค่าเหนื่อยสูงที่สุดของทาง chelsea นะครับเมื่อพิจารณาเกี่ยวกับสิ่งที่เขาเคยทำให้กับทางสโมสรในช่วงเวลาที่ผ่านมานะครับแต่สุดท้ายก็ไม่สามารถตกลงกันได้ตอนนี้ทางเมสันเมาท์ต้องการ หาความท้าทายใหม่ๆนะครับซึ่งปลายทางนั้นเนี่ยนะครับมันก็น่าจะมาลงเอยที่ Manchester United นั่นเองนะครับแมนยูเนี่ยมีความที่ไม่ต่อเนื่องเกี่ยวกับตำแหน่งนี้นะฮะก็คือตำแหน่งมิดฟิลด์ตัวกลางนะครับบางช่วงคาเซเมโร่ขาดหายไปก็หาตัวทดแทนไม่ได้นะครับแล้วก็เอริกเซนมีอาการบาดเจ็บบางช่วงแมนยูก็มีปัญหาในตำแหน่งนี้อย่างชัดเจนนะครับเพราะฉะนั้นแมนยูต้องการมิดฟิลด์รายใหม่แล้วก็เมสันเมาท์เนี่ยมองได้ว่ามีคุณสมบัติที่คล้ายกับเอริกเซนนะครับมีจุดเด่นทั้งเกมรุกแล้วก็เกมรับนี่คือสิ่งที่แมนยูตามหามานะครับแล้วก็เมสันเมาท์น่าจะมาทดแทนในส่วนของเอริกเซนหรือว่าคาเซเมโร่ในยามที่ไม่พร้อมหรืออาจจะเป็นตัวจริงไปเลยยืนแทนที่เอริกเซนแล้วก็ขยับเอริกเซนไปเป็นตัว rotation แทนนะครับนี่คือมุมมองของฝั่งสกายปอร์ตนักข่าวคนแรกนะครับนักข่าวอีกคนหนึ่งนะครับที่ชื่อว่ามาร์คแม็กอดัมนะฮะที่มีการวิเคราะห์ผ่าน Transfer Show นะฮะของสกายปอร์ตนี่แหละเขาบอกว่ามันชัดเจนอยู่แล้วนะครับว่าแมนยูสนใจในตัวของนักเตะรายนี้แบบจริงจังมากๆนะครับแต่ก็ต้องบอกว่าแมนยูเนี่ยมีการติดตามนักเตะกองกลางคนอื่นๆด้วยเช่นเดียวกันไม่ได้แบบเล็งเมสันเมาท์ไว้เพียงแค่คนเดียวเท่านั้นครับแมนยูยังเล็งรายอื่นด้วยนะครับแต่ปัญหาอยู่ที่ chelsea ต้องการค่าตัวอยู่ที่ในระดับหกสิบล้านนะฮะหกสิบจนถึงเจ็ดสิบล้านประมาณนั้นนะครับมันก็เลยเป็นกรณีที่กำลังหาบทสรุปกันอยู่หรือตอนนี้เป็นความยุ่งยากที่มันเกิดขึ้นนะครับก็อาจจะคาดหวังได้ว่าสุดท้ายแล้วเนี่ยในช่วงตลาดรอบนี้เมสันเมาท์ก็น่าจะลงเอยกับทาง Manchester United อยู่ดีนะครับนี่คือมุมมองของนักข่าวท่านนี้นะฮะที่มองกันออกมาอาจจะมีความยุ่งยากหน่อยซับซ้อนกันหน่อยแต่สุดท้ายเมาท์ก็น่าจะได้ย้ายนะครับแล้วก็ chelsea น่าจะได้รับเม็ดเงินที่อยู่ระดับที่ chelsea ต้องการแล้วกันแมนยูก็พร้อมจ่ายอะไรประมาณนั้นนะครับโอเคประมาณนี้แล้วกันเรื่องของเมสันเมาท์แฟนผีคิดเห็นอย่างไรก็คอมเมนต์เข้ามาได้นะคิดว่าควรเดินต่อหรือว่าพอแค่นี้นะฮะเพราะว่าบิดมาสามรอบแล้วนะครับส่วนเรื่องของเดวิด เดคากันบ้างนะครับสกายปอร์ตครับมีการให้ข้อมูลออกมาว่าอนาคตของเดวิด เดคาเนี่ยตอนนี้มันอยู่ในระดับกลางๆอ่ะไม่มีแบบว่าความเป็นไปได้ที่จะย้ายออกหรือความเป็นไปได้สูงสุดที่จะอยู่ต่อไปนะครับมันแบบออกได้หลายทางแล้วกันอยู่ในระดับกลางๆนะครับซึ่งตอนนี้กำลังมีการพูดคุยกันอยู่นะครับแล้วก็ความเป็นไปได้มันเปิดกว้างมากนะครับที่ทั้งอยู่ต่อแล้วก็ย้ายออกไปนะครับหรือต่อสัญญานั่นเองนะฮะทั้งสโมสรแล้วก็เดวิด เดคาเนี่ยกำลังพิจารณาเกี่ยวกับทางเลือกของพวกเขาอยู่นะครับเดคาก็พิจารณาในส่วนตัวว่าจะย้ายไหมหรือจะอยู่ทางสโมสรก็พิจารณาว่าจะมองหาผู้รักษาประตูรายใหม่เลยไหมหรือจะต่อสัญญากับเดวิด เดคาหรืออะไรก็ตามแต่ในตอนนี้นะครับก็ยังไม่มีความชัดเจนถึงแม้ว่าจะมีเส้นตายเกี่ยวกับเรื่องของสัญญาฉบับใหม่ของเดวิด เดคาก็ตามนะครับสกายปอร์ตกล่าวต่อนะครับว่าลิสต์รายชื่อผู้รักษาประตูยังคงเหมือนเดิมนะครับก็คือแมนยูกำลังมองหาผู้รักษาประตู รายใหม่เข้ามา โดยที่ไม่คำนึงถึงว่าเดวิด เดคาเนี่ยจะอยู่กับทีมต่อไปหรือเปล่านะครับ โดยที่มีพวกคอสตา รายา โอนาน่าอย่างเงี้ยนะฮะเป็นเป้าหมายหลักๆนะครับที่แมนยู list กันเอาไว้ตอนนี้ก็มีข่าวกับโอนาน่าอย่างหนักนะครับในรายของดีแคนไรท์นะครับแมนยูยังคงสนใจในตัวของมิดฟิลด์รายนี้แล้วก็ได้มีการประชุมถึงความเป็นไปได้ที่จะมีการซื้อนักเตะรายนี้อีกด้วยนะครับก็ถือว่าเป็นอีกหนึ่งดีลที่ยากมากนะฮะเพราะว่าราคาเม็ดเงินค่อนข้างสูงผมวิเคราะห์ไปแล้วในเรื่องนี้นะฮะซึ่งทางแมนยูก็ต้องสู้กับทางซิตี้แล้วก็อาร์เซนอลด้วยที่เป็นตัวเต็งนะฮะส่วนเรื่องของแอนโทนี อิลอนกานะครับเดลิเมลบอกว่าแมนยูเนี่ยก็ได้มีการกลับมาสนใจอิลองกาอีกครั้งนะครับซึ่งจะเป็นการสัญญาคว้าตัวนักเตะรายนี้แบบถาวรอย่างแน่นอนนะครับทางแมนยูเองก็พร้อมที่จะพิจารณาการปล่อยตัวอีกด้วยนะฮะต้องบอกอย่างนั้นนะครับราคาค่าตัวตอนนี้แมนยูอาจจะมีการลดราคาลงมานะฮะเหลือประมาณสิบล้านปอนด์เท่านั้นเองนะครับซึ่งเป็นราคาที่ถูกมากๆนะครับก็อยู่ที่สโมสรปลายทางแหละว่าสนใจจริงไหมแล้วก็พร้อมจ่ายหรือเปล่านะฮะในราคานี้ถือว่าแบบราคานี้แบบนิ่มๆเลยนะสิบล้านปอนด์เนี่ยนะฮะดอร์ทมุนด์ไม่น่าจะมีปัญหาหรือว่าทีมไหนก็ตามที่สนใจนะครับเดลิเมลยังได้มีการกล่าวต่อนะฮะเกี่ยวกับเป้าหมายของแมนยูในตำแหน่งศูนย์หน้านะครับสถานการณ์ตอนนี้ศูนย์หน้าที่เป็นเป้าหมายของแมนยูเนี่ยมันมีทิศทางแบบไหนกันบ้างนะครับผมจะขอตัดในรายของโอซิมเฮนแล้วก็เฮลิคีนออกไปนะครับเพราะว่าอธิบายแล้วก็วิเคราะห์กันไปแทบจะทุกคลิปอยู่แล้วนะฮะคืออธิบายไปบ่อยแล้วกันนะครับเอาแบบตัวเลือกรองลงมากันบ้างนะครับก็คือในรายของรัสมุสฮอยรุนเนี่ยเดลิเมลบอกว่าค่าตัวตอนนี้มันแรงมากอยู่ที่ประมาณแปดสิบหกล้านปอนด์นะครับแมนยูเนี่ยพยายามต่อรองหรือว่าในมุมของแมนยูแล้วกันก็คือราคาของฮอยรุนเนี่ยมันไม่ควรที่จะแรงถึงในระดับนั้นมันควรที่จะประมาณสัก สี่สิบห้าสิบ ล้านปอนด์นะครับซึ่งเหตุผลสำคัญก็คือแมนยูเนี่ยมองทั้งเรื่องของวัยเพียงแค่ยี่สิบปีนะครับแล้วก็เป็นดาวรุ่งที่ประสบการณ์ยังไม่เยอะนะครับการไปทุ่มทุนในราคาหนึ่งร้อยล้านปอนด์เนี่ยมันเป็นดีลที่เสี่ยงเลยนะกับเด็กที่ไม่ค่อยมีประสบการณ์ในเวทีใหญ่ๆถึงแม้ว่าจะมีมาบ้างอยู่แล้วก็ตามแต่คือยังมีไม่มากแล้วกันยังขาดประสบการณ์ที่เยอะกว่านี้นะครับแล้วก็มันเป็นการแบบไม่รับประกันแล้วกันว่าซื้อมาแล้วทุ่มในระดับแบบเกือบๆหนึ่งร้อยล้านปอนด์แล้วก็จะทำได้ดีนะครับนี่คือมุมมองทางฝั่งแมนยูนะที่มองว่าฮอยลุนเนี่ยราคานี้มันแรงแต่ถ้าเกิดลงมาครึ่งหนึ่งอ่ะน่าสนใจนะครับส่วนในรายของโคโรโมนี่แฟรงก์เฟิร์ตเนี่ยตีราคาไว้แปดสิบล้านปอนด์เป็นเบื้องต้นนะครับซึ่งตอนนี้แมนยูต้องแข่งกับบาเยิร์นนะที่ให้ความสนใจซูน่ารายนี้เช่นเดียวกันนะครับแต่เชื่อกันว่าราคาของโมนี่น่าจะมีการถอยลงมาได้หรือพูดง่ายก็คือลดราคาลงมาได้อีกนะครับแฟรงก์เฟิร์ตก็น่าจะยอมให้ลดราคาลงมาอีกเพื่อทำให้การขายเนี่ยมันคล่องขึ้นนะครับราคาก็น่าจะลดลงมาประมาณ ห้าสิบหกสิบ ล้านปอนด์นะครับซึ่งจะทำให้ดีลเนี้ยพอคุยกันได้กับทางฝั่งแมนยูหรือว่าทางฝั่งบาเยิร์นก็ตามนะครับจาก แปดสิบ ก็ลดลงมาประมาณ ห้าสิบหกสิบ ล้านปอนด์เนี่ยมันพอคุยนะฮะอีกหนึ่งรายครับก็คือรามอสสถานการณ์ตอนนี้ก็ราคาอยู่ที่คือตามข้อมูล Daily Mail นะเบนฟิก้าต้องการราคาเม็ดเงินค่าตัวของรามอสเนี่ยในระดับเดียวกันกับดาวินนูนเยสที่ย้ายไป Liverpool นะครับในราคาประมาณนั้นแต่สุดท้ายเนี่ยถ้าเกิดแมนยูสนใจจริงเข้าไปต่อรองจริงราคามันก็อาจจะต่ำกว่านั้นก็ได้ต่ำกว่าตอนที่เบนฟิก้าขายนูนเยสให้กับ Liverpool นะครับซึ่งมันเป็นนักเตะที่เทนฮากชื่นชอบนะครับแล้วก็ผลงานดีในสโมสรอีกด้วยนะครับก็เป็นเป้าหมายที่ข่าวลากยาวมาหลายเดือนแล้วนะครับสถานการณ์ของดูซานวราวิชนะครับราคาตอนนี้ก็น่าจะประมาณ หกสิบ ไม่เกิน เจ็ดสิบห้า ล้านปอนด์นะครับซึ่งก็มีข่าวกับแมนยูอยู่บ้างแต่ว่าแมนยูเนี่ยไม่ได้แบบมีข่าวรุนแรงสักเท่าไหร่นะครับเป็นตัวเลือกของแมนยูแล้วกันตอนนี้ก็เงียบไปแล้วนะฮะคือยูเวนตุสเนี่ยก็พร้อมขายถ้าเกิดแบบมีมูลค่าเม็ดเงินค่าตัวที่พวกเขาต้องการเนี่ยก็ยื่นเงินเข้ามาได้เลยมาพูดคุยกันได้เลยนะครับพร้อมปล่อยอยู่แล้วนะฮะเพราะว่ายูเว่เองเขาก็มีปัญหาเกี่ยวกับเรื่องของเม็ดเงินอยู่พอดีนะครับก็อยู่ที่ทางฝั่งแมนยูนี่แหละว่าจะพร้อมยื่นไหมในราคาอยู่ที่ประมาณอย่างที่บอกกันไปไม่เกิน เจ็ดสิบห้า ล้านปอนด์นะครับบางสื่อเนี่ยเล่นไม่เหมือนกันนะบางสื่อบอกว่า หกสิบ ห้าสิบ บางสื่อบอกว่า เจ็ดสิบ นะฮะโอเคประมาณนี้ครับนี่คือสถานการณ์เกี่ยวกับศูนย์หน้าที่แมนยูมีข่าวเชื่อมโยงในแต่ละรายนะครับก็แต่ละตัวเนี่ยนะฮะหรือว่าแต่ละคนเนี่ยโอ้โหราคา ห้าสิบหกสิบ ล้านปอนด์อัพทุกคนนะฮะก็ถือว่ามันเป็นมูลค่าที่โดนอัพขึ้นไปในช่วงซัมเมอร์นี้ครับซัมเมอร์เนี่ยไม่ใช่เรื่องแปลกเลยครับเพราะว่าหลายๆสื่อเนี่ยตีไปว่ามันเป็นซัมเมอร์ของตำแหน่งศูนย์หน้านะครับหลายๆทีมต้องการศูนย์หน้านะฮะเออก็ทำให้ราคาศูนย์หน้าในช่วงซัมเมอร์เนี่ยจะแรงเป็นพิเศษนะครับส่วนมุมมองของดวายอร์ครับก็ได้ออกมาคอมเมนต์นะครับว่าสามนักเตะที่ถึงเวลาที่จะต้องย้ายทีมได้แล้วนะครับหมดเวลาพิสูจน์ตัวเองกับทางแมนยูแล้วเรียบร้อยฮะแล้วก็ต้องย้ายได้ด่วนเลยในช่วงซัมเมอร์นี้ครับคนแรกดวายอร์บอกว่าก็เป็นแฮร์รี่แม็กไกวร์นะครับที่มองได้ว่าซีซั่นก่อนเนี่ยเอริกเทนฮากก็ไม่ค่อยเลือกใช้สักเท่าไหร่นะถึงแม้ว่านักเตะจะพร้อมลงสนามก็ตามส่วนใหญ่ก็ไปเป็นตัวสำรองแล้วนะครับมันก็ชัดเจนว่าคือบทบาทสำคัญเนี่ยน้อยลงนะฮะแล้วก็ผลงานที่ผ่านมาก็ไม่ค่อยดีด้วยอาจจะถึงเวลาที่ต้องขายแล้วนะครับส่วนในรายของมาร์ซิยาลแล้วก็เจดอนซานโชก็เช่นเดียวกันนะครับมาร์ซิยาลเนี่ยอยู่กับแมนยูมานานหลายปีแล้วนะฮะแล้วก็ที่ผ่านมามีทั้งเรื่องของอาการบาดเจ็บและถ้าเกิดเราดูจากสถิติของมาร์ซิยาลแล้วก็เอามาคิดคำนวณเกี่ยวกับการลงทุนมหาศาลไปในตอนที่ซื้อมาร์ซิยาลกันเข้ามาเนี่ยถือว่ามันเป็นการลงทุนที่ถูกไหมฮะที่แบบขาดทุนแล้วกันเพราะฉะนั้นก็ควรที่จะขายเช่นเดียวกันเพราะว่ามาร์ซิยาลวนลูปอยู่เนี่ยหลายปีนะครับเจดอนซานโชเนี่ยยังคงมีคำถามมากมายซึ่งผมคิดว่าเขาเนี่ยน่าจะได้โอกาสพิสูจน์ตัวเองนะฮะแต่นักเตะประเภทแบบนี้ต้องทำอะไรมากกว่านี้ครับนี่คือมุมมองของทางตะวันยอกนะที่มองว่ามันไม่คุ้มค่าแล้วฮะแต่ละคนที่ซื้อมาในราคาที่สูงมากๆเจดอนซานโชมาร์ซิยาลก็สูงแม็กไวร์ก็สูงนะครับแต่ว่าแต่ละคนไม่ตอบโจทย์เลยนะครับถึงแม้ว่าซานโช เอวายอกมองว่าควรที่ได้รับโอกาสพิสูจน์ตัวเองมากกว่านี้แต่มันหมดเวลาแล้วนะครับโอเคนี่คือเรื่องราวของสโมสร Manchester United ที่น่าสนใจนะครับก็ลาไปก่อนนะครับใครชอบก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกันด้วยแล้วกันนะครับขอบคุณมากครับแล้วเจอกันคลิปหน้านะครับ